สวัสดีครับมาดูรอบเย็นอีกสักหนึ่งชุดนะครับ องค์แรกนะครับเป็นหลวงพ่อพานตะกรุดไขว้นะครับ องค์นี้เป็นผิว ลมควันบางๆนะลมบางๆพระเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับจะออกเป็น ผิวน้ำตาลบางๆ องค์นี้บล็อกทองคำนะครับ ลงกล้องดีกว่าจะได้ชัดๆหน่อย พระสวยคมชัดนะครับไม่มี ร่องรอยการใช้นะแค่เขาลมมาบางๆนะครับเป็นออก เป็นผิว น้ำตาลบางๆ เอาไวๆนะเอาเท่าองค์เมื่อวานนะเอา1,100นะครับ เอา1,100เมื่อวานบล็อกธรรมดานะอันนี้บล็อกทองคำนะเอา1,100แหวนเงินหลวงปู่ดูปี40นะครับแหวนเงินหลวงปู่ดูปี40องค์เนี้ยมีจานนะครับเอ้ยวงเนี้ยมีจานนะ เห็นดูดีๆเนี่ยมีร่องรอยจานนะ ปี40เล่นกันแพงนะครับเล่นกันพันปลายๆนะฮะอันนี้ผมขาย1,000เดียวนะครับ เอา1,000เดียว แหวนเงินหลวงปู่ดูปี40ไม่ทันหลวงปู่ดูนะครับแต่เขาเล่นกันนะ จานท้องเต็มเหรียญเลยเต็มวงเลยนะครับ เอา 1,000 บาท <coughs> หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับองค์นี้เหรียญนี้ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นรุ่นไหนนะแต่ผมรับประกันเหรียญแท้แน่นอนนะครับเป็น เหรียญ ออกกระไหลทองนะครับ หลวงพ่อโต วัดพนัญเชิงเอา700 บาทนะครับผิวกระไหลทองเดิมๆสภาพพระสวยแชมป์เลย700 บาท M16 หลวงพ่อแพรเนื้อนวะนะครับเนื้ออันนี้เนื้อนวะนะเนื้อทองแดงเนี่ย ก็พันไปปลายแล้วนะครับนี่เนื้อนวะนี่แพงแน่นอนนะครับแต่ว่าสภาพ ช้ำๆแบบนี้นะเอา500 บาทแล้วกัน ศักดิ์ศรีเนื้อนวะนะครับ ก็ยังถือว่ายังใช้ได้นะครับ ยังใช้ได้อยู่ หลวงพ่อแพรรุ่น M16 นะครับเอา500 บาทเนื้อนวะ สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีนะครับ สมโภชรัตนโกสินทร์200 ปีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ขายตามสภาพนะเอา500 บาทแล้วกัน500 บาท ผงสุพรรณจงอางศึกนะครับ เอา700 บาทเนื้อดิน หลวงพ่อมุ้ยปลุกเสกนะครับ จงอางศึกนะผงสุพรรณจงอางศึก เอา700 บาทขายไวๆอย่างเดียว เหรียญ จตุรพิษ ปี63เสา5นะครับเลขโค้ด1333ตอง3อยู่ด้านหลังนะครับ1333นะครับ ลงที่1333ตอง3นะอันนี้กระไหลทองยาแดง พระสวยจมูกโด่งนะครับเอา700 บาทเอาไวๆ700 บาท เหรียญจีน วัดจุฬามณีนะครับปี40เหรียญจีนวัดจุฬามณีปี40เอา400 บาทแล้วกัน ไม่รู้เล่นกันเท่าไหร่นะครับวัดจุฬามณีปี40เอา700 บาท400 บาทเอา400พอ400ไวๆ เหรียญในหลวง นั่งบัลลังก์3เหรียญนะครับ ในหลวงนั่งบัลลังก์3เหรียญเนี่ยเอา500 บาท ในหลวงนั่งบัลลังก์3เหรียญ500 บาท แท้ทุกเหรียญนะครับ เอาไวๆอย่างเดียว สนใจ รายการไหนก็ทักไลน์มานะครับแล้วถ้า สำหรับ คนที่โทรมาแล้วรับบ้างไม่ได้รับบ้างนี่คือติดธุระจริงๆนะครับตอนนี้ กำลังเร่งงานอยู่นะครับที่ร้าน ปรับปรุงร้านด้วยแล้วก็จะจัดงานประกวดพระเครื่องที่ชัยนาทด้วยก็ ตรงนี้ก็ยุ่งจริงๆนะครับวิ่งหลายวันหนึ่งวิ่งหลายที่นะครับไม่ค่อย มีเวลานะขับรถนี่คือไม่รับโทรศัพท์เลยนะครับเพราะว่ากลัวนะครับกลัวใจลอยนะคุยแล้วคอยจะเผลอนะครับเลยไม่กล้ารับนะครับ ก็ต้องรอจอดรถก่อนถึงจะมีโอกาสได้รับโทรศัพท์นะครับ ใครสนใจรายการไหนก็แอดไลน์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวตอบกลับนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ